สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่สนใจใคร่รู้เรื่องของโหราศาสตร์นะครับ อย่างที่ได้เกริ่นไปในหลายๆคลิปนะครับ ในเดือนพฤษภา ที่จะถึงนี้นะครับที่จะมีดาวใหญ่นะครับย้ายนะครับพร้อมกัน3ดวงนะครับคือย้าย ใกล้กันภายในเดือนพฤษภานะครับซึ่งประกอบไปด้วยดาวพระราหู ดาวพระเสาร์และก็ดาวพฤหัสนะครับ โดยเฉพาะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวใหญ่นะครับเป็นดาวสุภเคราะห์ดวงใหญ่นะครับซึ่งให้ผลทาง คุณวิเศษกับทุกๆลัคนาราศีนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงลัคนาราศีหนึ่งคือลัคนาราศีมิถุนนะครับมิถุนเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิกับเจ้าเรือนกัมมะนะครับปัตตนิก็คือคู่ครองคู่หุ้นส่วนนะครับกัมมะคือการงานการกระทำนะครับเป็น2เจ้าเรือนของคนลัคนาราศีมิถุนในวันที่13พฤษภา ดาวพฤหัสก็จะโคจรย้ายมาทับนะครับทับลัคนา ตัวเองแล้วก็จะเล็งไปที่ภพปัตตนิซึ่งเป็นภพ คู่ครองคู่หุ้นส่วนอันนี้ก็จะได้ผลดีมากๆนะครับไป1ปีนะครับเพราะฉะนั้น ชาวลัคนามิถุนก็เตรียมตัวรับสิ่งดีๆจากดาวพฤหัสต่อมาดาวอีกดวงหนึ่งซึ่งย้ายก่อนนะครับย้ายก่อนดาวพฤหัสก็คือดาวพระราหู ดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะสุภะก็คือความเจริญ รุ่งเรืองของคนลัคนาราศีมิถุนก็จะ ย้าย เข้าลัคนาราศีกุมเป็นเกษตรนะครับเกษตรคือความแข็งแรงมั่นคงยิ่งใหญ่นะครับเพราะนั้นก็เตรียมรับข่าวดีในอีกเรื่องหนึ่งนะครับต่อมาวันที่19พฤษภา ดาวอีกดวงหนึ่งนะครับก็คือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคนลัคนาราศีมิถุนนะครับก็จะย้ายเข้าภพกัมมะมรณะกัมมะอาจจะไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่า ก็ไม่ต้องหนักใจนะครับมีดาวใหญ่2ดวง นะครับดาวพฤหัสแล้วก็ดาวพระราหูนะครับอันนี้ก็เพียงพอนะครับสำหรับโอกาสดีๆที่จะ เข้ามานะครับใน1ปีนี้นะครับ เพราะนั้น คนลัคนาราศีมิถุนก็เตรียมตัวรับสิ่งดีๆนะครับ เชื่อว่าหลายท่านที่สนใจใคร่รู้ในโหราศาสตร์เนี่ย ที่ท่านอาจจะดู YouTube ของโหรหมอดูต่างๆพูดถึงนะครับดาว3ดวงที่จะย้ายในพฤษภานี้นะครับ ขอให้ท่านตระหนักและใส่ใจนะครับเพราะว่ามันจะมีทั้งดี และก็ไม่ค่อยดีเข้ามาในลัคนาของท่านเพราะนั้นท่านต้องมาตรวจดวงนะครับหาลัคนานะครับดูว่าดาว ประจำตัวของท่านดาวพฤหัสนะครับดาวพระราหูดาวพระเสาร์เนี่ยตอนท่านเกิดเนี่ยอยู่ภพอะไรโคจรมาดีมาเสียอย่างไรนะครับเพื่อท่านจะได้เตรียมรับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภานี้นะครับทุกท่านอย่าลืมนะครับก็ อยากให้ท่านทุกท่านที่สนใจนะครับตระหนักใคร่รู้นะครับโหราศาสตร์เนี่ยมีผลต่อดวงชะตามนุษย์นะครับมากๆนะครับจากประสบการณ์โดยตรงของผมเองนะครับขอบคุณครับ